สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมพามาพบกับ E 350e Exclusive นะครับ คันนี้จะเป็นรถที่เป็นรถทดลองขับนะครับ เราเอามาขายเป็นรถ Certify นะครับ คันนี้ยังเป็นรถป้ายแดงนะครับ ไมล์เพียงแค่ 5,600 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ จากราคาเต็มอยู่ที่ 3,820,000 บาทนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 2,690,000 บาทนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของรถกันเลยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ แล้วก็มากับมอเตอร์ไฟฟ้า ได้แรงม้าสูงสุดถึง 286 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง 550 นิวตันเมตรนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นแบบ Exclusive ก็คือจะเน้นความหรูหรานะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมดาวตั้งนะครับ นี่ข้างบนฝากระโปรงก็จะเป็นดาวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับ ก็คือไฟรุ่นท็อปของ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับ เปิดกลางคืนก็จะได้ความสว่างแบบชัดเจนมากนะครับ แล้วก็สามารถ drop ไฟ จากรถคันที่วิ่งสวนมาครับ ก็จะทำให้ลูกค้าได้รับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมากับยางขนาด 245/40 นะครับ R19 สำหรับแม็กด้านหลังนะครับ ก็จะมากับ ยางขนาด 275 นะครับ ทับ 35 R19 นะครับ ก็คือแม็กขนาดเท่ากันนะครับ แต่หน้ายางด้านหลังเนี่ยจะใหญ่กว่ากว้างกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวรถนะครับ รุ่น Exclusive เนี่ยจะได้กล้องรอบคันนะครับ ก็คือสามารถมองเห็นได้รอบคันเลยเวลาเราจะจอด อันนี้ก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือจะมีตัว Blind Spot นะครับ ช่วยเตือนจุดอับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ด้วย Blind Spot Distronic ก็มีให้นะครับ ก็คือระบบรักษาระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ ประตูแบบ Keyless Go ครับ สามารถเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องเอากุญแจรีโมทออกมากดนะครับ หรือล็อกประตูก็ล็อกจากด้านนอกตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองนั่งให้ดูนะครับสำหรับ รุ่น Exclusive คันนี้นะครับ ภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ลายไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในที่เก็บของตรงนี้ จะมี ช่องใส่น้ำหอมนะครับ สามารถซื้อน้ำหอมเพิ่มเข้าไปนะครับ เปลี่ยนกลิ่นได้ ตอนออกรถผมจะมีให้1กลิ่นนะครับนี่ก็สามารถปรับ อากาศภายในรถนะครับ ให้มีความหอมสดชื่นได้เลยเหมือน S-Class เลยนะครับ รุ่นนี้ สำหรับตำแหน่งที่นั่งนะครับ ด้านบนก็จะเหลือเยอะนะครับสำหรับ S-Class E-Class นะครับนี่ เหลือประมาณฝ่ามือนึงเลยนั่งสบายๆนะครับ แล้วก็เบาะที่นั่งด้านคนนั่ง มี memory ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่นั่งโดยสารนะครับ บางคนแบบนั่งไม่สบายขี้เกียจปรับบ่อยๆ ก็เมมเบอร์ไว้ได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้3ตำแหน่งนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เบาะหลัง พับได้นะครับ แต่อันนี้เขาพับไว้ ด้านหลังนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกของคนที่นั่งข้างหลังนะครับ E-Class นั่งสบายอยู่แล้วเนาะ ที่เพิ่มขึ้นมาของรุ่น Exclusive ก็คือจะเป็นตรงกลางเนี่ยแอร์สามารถปรับแยกได้นะครับ ทั้งอุณหภูมิและก็แรงลมนะครับ สามารถแยกได้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ยังมีช่องลมสำหรับให้แอร์ออก อันนี้ก็จะสบาย ลมเป่าเย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับนี่ ม่านด้านข้างตรงนี้นะครับ ม่านข้างจะเป็นม่านแบบ manual ดึงขึ้นมานะครับ เพิ่มความ สบายเวลาโดนแดดส่องเข้ามาด้านนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยเวลาคนมองจากด้านนอกก็ข้างในก็จะรู้สึกเป็นส่วนตัว มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ม่านหลังตรงนี้ก็สามารถกดเปิดขึ้น กดปุ่มจากด้านหน้าก็คือเปิดขึ้นมาได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของท้ายรถนะครับ ท้ายรถก็จะเป็นไฟ Full LED นะครับ ตรงนี้ไฟของ E-Class รุ่นนี้สวยมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เกล็ดแบบคริสตัลนะครับระยิบระยิบระยับกันเลยทีเดียวนะครับเวลาเปิดไฟเนี่ยเส้นสายของไฟนะครับ ก็จะสวยด้วยเพราะเป็น LED แบบ fiber optic นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ ชุดกันชนนะครับ กันชนด้านล่างก็จะเป็นคิ้วโครเมียมยาวๆมาเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับทำเป็นปลายท่อคู่นะครับ ให้ความรู้สึกแบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เพราะรถคันนี้จริงๆเขาแต่งให้เป็นแบบหรูหราแบบ Exclusive นะครับ แต่อันนี้ก็ให้แบบไม่ได้เป็นแบบหรูหรามากเกินไป ให้มีอารมณ์สปอร์ตด้วยนิดนึง ในส่วนของท้ายรถนะครับ พื้นที่เก็บของอันนี้เปิดไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แต่จริงๆสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เวลาจะพับเก็บของเพิ่มก็สามารถพับได้นะครับ มีฟังก์ชัน แขวนถุงแกงก็ยังมีให้อยู่นะครับ ตรงนี้เวลาไปตลาดใส่ของได้นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ สามารถกดปิดได้ จากตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่นั่งด้านคนขับกันนะครับ สำหรับที่นั่งด้านคนขับนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอพวงมาลัยก่อนเลยครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถสั่งงานจากพวงมาลัยควบคุมได้ทั้งจอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จอเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากจอด้านนี้ก็ครับ ก็จะมี สามารถควบคุมจอที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ Full Digital สามารถ เปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับ ขอสตาร์ทก่อนนะครับ ในนี้ก็สามารถโชว์แบบว่า เปลี่ยนรูปแบบของจอนะครับ ได้ 3 รูปแบบเลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบก็จะมีแบบสปอร์ตนะครับคลาสสิกนะครับ แล้วก็ progressive นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ยังมีตัวควบคุมความเร็วจากรถคันหน้าก็คือรักษาระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับ ให้เราขับรถได้อย่างสบายนะครับ ตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็จอด้านนี้นะครับ สามารถควบคุมจากพวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับ นี่แล้วก็สามารถควบคุมจากชุด control ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น touchpad นะครับ จอก็ปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับ เป็นจอดิจิตอลครับ ภาพสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ สามารถปรับไฟ Ambient Light ได้ถึง 64 เฉดสีนะครับ ภายในห้องโดยสารตรงนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light รอบเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายของด้านคนขับนะครับ ก็จะปรับไฟฟ้าพร้อม memory แหละครับ 3 ตำแหน่งอันนี้มีให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นตัวปรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ กดไฟขึ้นปุ๊บเราสามารถกดจากตรงนี้เพื่อเลื่อนเบาะของตำแหน่งผู้โดยสารได้นะครับเผื่อที่นั่งมีคนนั่งด้านหลังนะครับ แล้วอยากปรับตัวนี้ให้เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ เบาะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าก็คือมีชุดควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ Exclusive เนาะ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ E350e Exclusive คันนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีราคา 2,690,000 บาทนะครับ ไมล์เพียงแค่ 5,600 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าที่สนใจโทรหาผมนะครับ ที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz ครับ KAIBENZ นะครับ ติดกันเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถเบนซ์ทุกรุ่นนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz นะครับ มีรถใหม่ รถ Certify นะครับ แล้วก็จะทำรีวิวทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเบนซ์ละครับในช่องนี้นะครับ ยังไงถ้าสนใจกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ